จะมีช่วงฝนก็จะมีน้ำเฉพาะน้ำฝน
ครับ
ล้นอย่างเดียว จากวันนี้ที่เกิด ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วก็เราเรา ทราบเรื่อง แล้วก็รีบ คณะผู้บริหารถึงมอบนโยบายแล้วก็สั่งการด่วนเลยให้รีบรีบลดลงมาเลยเราก็ได้รีบลดลงมาประมาณ เที่ยงสี่สิบห้าก็มาเจอ ปริมาณน้ำที่มันล้น โดยฝนตกหนัก แล้วก็ปริมาณจำนวนมากกว่าปกติของช่วงวันที่ปกติ ก็เกิดการ ไหลเข้าสู่เพราะว่าระบบส่วนระบบท่อระบายน้ำสาธารณะเพราะว่าท่อระบบระบายน้ำสาธารณะ มันจะเป็นท่อรวม ใช้ระบบระบายแบบน้ำเสียด้วยแล้วก็ท่อน้ำฝนด้วยมันก็ผนวกกันเข้าสองอัน แล้วก็ เข้ามาโดยจำนวนมากเข้ามาแล้วก็เกิดการทำให้ให้สถานีเราที่เป็นบ่อสูบเรา ชำรุด มีน้ำที่ว่า หลุดรอดล้นปริมาณจำนวนมากล้นออกออกออก ออกทะเลนะฮะตามตามที่ตามภาพนะฮะ
แสดงว่าวันนี้ฝนตกในพื้นที่อย่างหนักเลยใช่ไหมครับ
ครับตกหนักต่อเนื่องเลย
ครับ
ตั้งแต่เมืองพัทยาไปสุดเขตเรา บรรจบบางทะเล สังเกตได้ตามถนนสุขุมวิทก็ท่วมเยอะเจ้าที่ป้องกันก็ไล่ดูความเดือดร้อนของชาวบ้านตามตามริมถนน ระยะด่านแรกแล้วก็จะมาทราบข่าวตรงนี้ตรงนี้มัน ที่ว่าน้ำออกทะเลก็เลย ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบมาดำเนินการแก้ไข โดยเร่งด่วนนะฮะ